สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย ปกตินะครับฮานอยปกติก็เป็นฮานอยของรัฐบาลเวียดนามนะครับคือคือหวยเวียดนามนั่นแหละอ่าก็ประมาณนี้ฮานอยปกติจะมามีทุกวันทุกวันนะครับก็จะออกช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งของทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับก็ขอวันนี้ก็จะมานำเสนออีกพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสมาชิกเก่าก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะอ่าวันนี้วันพุธนะครับวันพุธสีเขียว สีเขียวสดใสวันพุธที่ยี่สิบนะครับอ่ายี่สิบนะ อีกสิบวันเราก็จะโชคดีครั้งใหญ่แล้วนะครับก็ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอแนวทางนะ แนวทางให้ท่านไปพิจารณานะครับ ลุ้นลมฝึกสมองเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าสำหรับใครที่จะเอาไปใช้อย่างอื่นเช่นการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะ หลักการพิจารณาก็คือเอาไปเทียบกับคนอื่นสำนักอื่นสักหนึ่งสำนักหรือสองสำนักสองตัวเองคำนวณเป็นแล้วก็คำนวณออกมามันชนกันไหมตรงกันไหมก็เน้นๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ อ่ามีเด่นมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งนะครับแล้วก็เก้ากับศูนย์นะครับประมาณนี้ เก้ากับศูนย์นะครับจัดไปนะ อ่าประมาณนี้ จดแล้วยังครับจดแล้วนะ อ่าคราวนี้เรามาดูคู่เจาะคราวนี้ คู่เจาะนะครับจดไปนะครับเดี๋ยวจะเงียบไว้ก่อน จะได้มีสมาธิจดกัน ใคร capture หน้าจอเป็นถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็สบายแก๊กแก๊กเดียวนะครับ อ่าเด่นที่สุดก็คือเก้านะครับก็ลูดเลยนะครับลูดเลยก็ได้นะลูดเน้นบนกันล่างนะครับเก้ากับศูนย์ตัวรอง หนึ่งตัวกันนะครับจัดไปตามนี้นะ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมขอขอให้เฮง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 นะได้เฮได้กรี๊ดนะครับวันช่วงทุ่มนะให้ช่วงหกโมงเย็นนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ